เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น มาเน่ว่ะ เอ้ายังได้ มาเน่ซัดลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อย เตโอ เปิดโหม่งบ้าง ซาร่า โอ้โห ฟอรัน โอ้โห ยังติด มันติดอะไรนักหนาวะ ซาร่า ซาร่า จ่ายเลย โอ้โห ฟอรันหลุด หลุดไหม หลุดแล้วปาดมา บาเลล่ายิง ยิง โอ้โห เรียบร้อยว่ะ มาไว้หนึ่งหนึ่งกลับสู่เกม เอาว่ะ วู้โอเคก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับช่อง PNZ GAMEMER กันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่กับคลิป แมตช์เขาเรียกอะไรอะแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของช่องเรานะผมช่องผมเนี่ยที่เคยเจอคนอื่นมานั่นคือช่อง Bannasorn Ch นะผมวันนี้ก็ต้องขอขอขอบคุณมากนะผมที่มาร่วมเล่นด้วยนะแล้วก็จะออกคลิปเป็นครั้งแรกนะผมสำหรับช่องนี้ ก็สำหรับช่อง Bannasorn Ch เนี่ยเป็นเพื่อนผมเองนะชื่อก้าวหรือคุณก้าวแต่ผมเรียกก้าวแล้วกันเรียกง่ายๆคือมันเป็นเพื่อนผมซึ่งคือก็ทำ YouTube ด้วยกันนั่นแหละแต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่จะถ่ายคลิปร่วมกันลงช่องหน่อยนะก็ดูกันว่าใครจะแพ้ใครชนะผมก็รางวัลในเกมนี้คือใครแพ้เดิมพันเสียรหัสครับผมแหมพูดให้มันดูยิ่งใหญ่แต่จริงๆก็ไม่น่าทำจริงนะครับสีสันฮะหยอกเล่นหยอกเล่นมาดูกันว่าใครจะชนะผมโดยผมจะเป็นคนสร้างห้องนะผมเล่นกันทั้งหมด สิบเอ็ด นาที ถ้ายังเสมอก็จะต่อ Extra Time แล้วก็ถ้ายังยังไม่จบก็จะต่อด้วยจุดโทษนะผม ก็แข่งเกมเดียวจบ ตัดสินให้มันรู้เรื่องมาเลยครับผม นี่คือทีมหลักของผมนะครับผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาเอากินมันลงคู่กับบาเรล่าดีไหมอ่าโอเคบาเรล่าเพราะว่าเดอะบอยมันมี super sub ประมาณนี้นะสำหรับทีมผมซอนก็เก็บเอาไว้เป็นสำรองลูคัสนี่ตัวดีนะแต่ว่าผมคิดว่ามันยังยังไม่เหมาะเพราะตัวเล็กไปโอ้ทีมคุณเก้าอะทีมเก้าแม่งโหดว่ะทุกคนใส่ชุดดังนี้แหละไปพร้อมแล้วกดเลยดูทีมมันอีกรอบระวังปีกเขาขุดไอ้ก้าวเนี่ยเป็นสายเปิดมงนะต้องระวังให้ดีส่วนผมเนี่ยเป็นสายต่อบอลนะอาจจะสู้มันไม่ค่อยได้นะเรื่องโยนอะไรเงี้ยมันโยนหลุดบ่อยนะโอเคผมพร้อมแล้วกดเลยเอาละครับเกมกำลังจะเริ่มขึ้นนะเป็นเซลติกเป็นผมนะเซลติกคือทีมผมส่วนอาร์เซนอลคือทีมเก้านะก็เด็กอาร์เซนอลไงช่วงนี้ฟอร์มดีเลยเมื่อคืนก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดไป มาผมเกมเริ่ม ซาร่า บิดเคอร์เลอร์นะตัวนี้ตัวทีเด็ดของทีมผมเลย บาเรล่า ยังโดนลุมอะดีแคนไลท์มาที่เดมเบเล่ เดมเบเล่แทงมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสมาที่เดมเบเล่ครั้ง แล้วตอกส้นมาเดอะบอย เฟอร์นันโดตอเรสอ้าวมาที่เจ้าคาเซโล มาเน่เปิดแล้วระวังระวังโอ้โห ก้าวนี่มันเก่งลูกเปิดมงอะต้องระวังไว้ให้ดีอะเขาจะเปิดแน่ๆคือเราต้องฟูลแบ็กเราต้องพร้อมเสมอ มาที่เฟอร์นันโดตอเรส อ้าวยังแย่งได้ซาลิบา กรีดมันดึงดึงก่อนดึงจังหวะแล้วค่อยจ่ายดึงอ่ามาที่ซาก้าซาก้าเตะไปก่อนโอ้โหโดนคิมมิดแย่งว่ะ มาที่อ้าดิแคไลยังดักได้ บาเรล่าปล่อยซาร่า double touch ก่อน double touch แล้วโอ้โหยังบิดเคอร์เลอร์ยังไม่ทำงานอ้าวซาร่า ได้เข้าซ้ายแล้วซัดยัง ยังโดนปิดนะ เหมือนเขาก็น่าจะรู้นะว่าผมจะเอาซาร่าปั่นแน่ๆ เฟอร์นันโดตอเรสโดนตัดนะ มาที่ซาร่า บาเรล่าแล้วสาดมาฝั่งซ้าย ฟอรันฟอรันเข้าขวาแล้วปั่นโหหลุดกรอบฮะจังหวะแรก เกือบเกือบครับ กูตัวจะเขี่ยลูก กูตัวมาที่ซาลิบา ซาลิบามาที่ติโบกูตัว เดลิก เดลิกมาที่คิมิด คิมิดน่าจะแทงตัวข้างอ้าวล็อกก่อนนะ แล้วมาอ้าวบาเรล่าสวยฮะ ยกเลยยกลูกนี้หลุดว่ะ หลุดซาก้าหลุดแล้วซัดซ้ายโอ้โหเสาโอ้โหไปเขาได้ไงวะเนี่ย เกือบเกือบอีกแล้วเกือบสองรอบแล้ว ซาก้าซาก้าทำอะไร เออแต่ก็เข้าใจว่าจังหวะแบบนี้มันก็พลาดกันได้เนาะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ คาเซโลมาที่ซาลิบา เดริก มาที่คิมิด ฝั่งนี้ค่อนข้างโล่งนะผมว่า จูเนียร์มาที่เดอะบอยโอ้โหผ่านว่ะ อ้าวยังดักได้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม บาเรล่ามาที่ซาร่าดิครับรออะไรซาร่าแตะแล้วต้องแตะแล้ว ไหวเปล่าโอ้โหไม่ไหวว่ะ อะไรวะช่วงนี้ซาร่าไม่ทำงานเลย ไม่ไม่ค่อยพิ้วเหมือนเมื่อก่อนนะยิงกันไม่ค่อยเข้าด้วย ไม่รู้นะอาจจะมีความรู้สึกแปลกๆส่วนตัวนะ เดมเบเล่หลุดวัดจังหวะนี้โอ้โหแต่ล้ำหน้าครับผม ยังครับยังอยู่ที่ศูนย์ศูนย์นะเกมถือว่าค่อนข้างที่จะ ลุกพอสมควรนะครับผม เทสเตเกน เปิดสารเข้าไป ขึ้นหน้าไปแล้วโคกฟอรัน มาว่ะบาริล่าซาร่า ใจเย็นนะซาร่าโอ้โหคาเซโล มึงก็เก่งเกินคาเซโล อ้าวดีแคไลท์ยังได้ครับ บาเรล่ามาที่ซาร่าอีกครั้ง แต่ประทัดไปก่อน เอาเอ้ยเอ้ย มาว่ะ แล้วโอ้โห เกือบได้ปลดล็อกนะซาร่าบอกเลย ถ้าไม่มีเมื่อกี้นะบอกเลยมีเข้า อ่าดีแคไลท์เล่นดีนะเกมนี้ ดักดี มาที่ซาก้า กรีนมัน ต้องเปิดแล้วอย่างนี้ โอ้โห จะดี อื้อหือ ออกจริงๆด้วย อะไรวะเนี่ย ยังจบไม่ค่อยดีครับผม จังหวะนี้ครับผมมาที่วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุสมาที่มาเน่ครับผม อ้าว อ้าว ไม่ได้ฟรีคิก อ้าว แล้วมาเน่เข้าขวา ซัดลูกนี้ โอ้โห เรียบร้อยจนได้ โดนจนได้ ซาดิโอมาเน่อะ ยิงขึ้นนำไปก่อนนะผมเป็นเก้าขึ้นนำผมไปแล้วนะครับผม เป็นไอ้เก้านะ ไอ้เก้ามือโคตรโหดเลย จังหวะนี้ครับผม คิดว่าได้ฟรีคิกฮะ ส่วนตัว แต่กรรมการปล่อยฮะ แล้วมาเน่ได้ซัด ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์เลยครับ ขึ้นนำไปก่อน มาดูว่าจะแก้เกมยังไง ฟอรันเขี่ยลูก อีกแค่แรกผมมาที่เตโอเฮร์นันเดส มาที่กิสมัน ยังติดนะ เกมรับก้าวมันดีมากนะ ซาก้า ซาก้าครับผม มาที่เตโอ โอ้โห แกเตโอเปิดต่อ เดมเบเร่ มาที่วินิซิอุสจูเนียร์ เควินเดอะบอย ใส่ก้อยมาสวยจังหวะนี้ มาเน่ มาเน่ double touch แล้วจะซัดหรือเปล่า แห่รู้ทันนะ รู้ทัน ซาก้าครับผม กิสมัน เดียโก้ฟอรัน บาเรล่ามาที่ซาร่าครับผม ยังไม่ผ่านนะ เดมเบเล่ครับผม รอคิมมิด อ้าวไม่รอแล้ว เตโอตัดได้ กิสมันมาที่ซาก้า คืนมาก่อน เตโอ มีอยู่สามคน เอาไง เตโอ ขอไปคนเดียวเลยแล้วกัน เตโอ เตโอต้องเปิดแล้ว เปิดแล้วซาร่าโคก ชนคาน โอ้โห อ๋อ ล้ำหน้าครับผม เสียดายฮะ โอ้แต่ถ้าไม่ล้ำนี่ชนคานนี่ โอกาสทั้งเสาทั้งคานเลยฮะ นี่ดีแค่ไหนครับผมไม่ คือเรียกว่าแบบยังไงอะ ดีแล้วที่แบบ ล้ำหน้า เออ นั่นแหละ พูดไม่ถูกตอนเนี้ย คือแบบกำลังเซ็งอยู่ฮะ อ่า แล้วโยนมาลูกนี้ ฟอร์ลัน เก็บได้ โอ้โห ยังเตะวืดนะ มาที่วินิซิอุสจูเนียร์ วินิซิอุส โอ้โห เลี้ยงสวยมากครับผม เดมเบเล่ เดมเบเล่ได้เปิดแล้ว โอ้โห โดนหน้าซาลิบา เอาล้ำหน้าครับผม ยังรอดตัวไปครับผม นี่ฮะ ลูกนี้ล้ำหน้า แต่ซาลิบาก็มีแวบตกใจเหมือนกันนะครับผม เอาละครับ เทสเตเกนจะได้เปิดลูก ตอนนี้สกอร์ยังเป็นอาร์เซนอลนำอยู่นะ เป็นเก้านำผมอยู่นะ บาเรล่า โอ้โห ซาลิบา เอ้ย ตัดได้ได้ฮะ ไม่หลุด ดีแคนไลท์ครับผม คืนมาที่กูตัว แล้วเปิดหลอดม่วงมา ดักไว้ได้ไหม โอ้โห ยังได้ครับผม แต่โอเค สวยงาม บาเรล่า คืน ดีแคนไลท์ ซาก้า มาที่กิสมัน พยายามเล่นไว้ครับผม ซาก้าแต่ โอ้โห คิมมิด โคตรโหดนะ คิมมิดบอกเลย เป็นร่างแบ็คขวาที่เติมมาแต่ก็ยังเกมรับดีอะ วินิซิอุส เข้าเอาไงเข้าโอ้โหอ๋อเป็นเฟอร์นโดตอนนี้นะขออภัยฮะมองชื่อผิดนะ ซาร่าซาร่าแต่โอ้โหคานเซโร่ก็ยังเหนียวเหมือนกันนะเป็นแบ็กจอมบุกแต่ว่ากับเกมรับกลายเป็นเหนียวนะ เควินเดอะบอย เดอะบอยยกล้ำหน้าฮะอ่าผมอ่านไว้แล้วนะ ตอนนี้ผมสกอร์อย่างที่บอกนะยังเป็นผมที่ตามอยู่นะหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วด้วยครับผมสำหรับครึ่งแรก โยนมาผม เอาแล้วกินมันเก็บไว้ไม่ได้ แล้วมาที่มาเน่ มาเน่ดับทัดไปก่อนมาที่เควินเดอะบอย ตอเรสตอเรสได้ซัดลูกโหเทเตเก้นยังรับติดมือ ต้องโยนนะครับผมเวลาจะหมดแล้วขออย่างน้อยไล่มาก่อน ช่วงท้ายเวลาบาดเจ็บช่วงท้ายเออนั่นแหละช่วงทดเวลาบาดเจ็บ โอ้โหยังติดติดอะไรนักหนาวเนี่ยซาร่าเห็นช่องแล้วแทง ลูกนี้ บาเรล่ายิงดิวะยิงโอ้โหเรียบร้อยผมหนึ่งหนึ่งนะผมนิโคลัสบาเรล่านะผม นี่ผมเป็นเหตุผลที่ผมเลือกเขาลงตัวจริงนะผมเพราะเป็นมิดฟิลด์ box to box มันจะเติมขึ้นลงอย่างนี้แหละ นี่แหละยิงได้ก็ต้องอวยครับผมเรามาเป็น หนาวนักโม้อยู่แล้วครับผม ฟอร์นันนะจังหวะนี้คิดว่าไม่เข้าแล้วมันไปแตะยาวอะแต่อย่างน้อยดีที่ผมยังปั่นทันนะ อ่าแล้วผมจบครึ่งแรกแน่นอนที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูต่อที่ครึ่งหลังเลยนะครับผมเดี๋ยวตัดไปตอนแก้เกมเลย ตอนนี้ผมผมอยากจะเปลี่ยนกองกลางมากครับผมเพราะว่า กินมันเกมนี้ค่อนข้างที่จะไม่เหมือน ปกติที่ผมเคยเล่นนะจะเอามูเซล่าลงนะเพราะมันมี super sub นะส่วนปีกเนี่ย ซอนเนี่ยเป็นปีกคู่มือของผมเลยนะเป็นตัวประจำเลยเดี๋ยวเอาลงแทนซาก้าดีกว่าซาก้ามัน ผมเอามาไว้เปิดมงแต่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยได้เปิดเลย ส่วนเดอะบอยเนี่ยมันมี super sub แล้วก็ส่วนตัวชอบด้วยน่าจะเอาแทนบาเรล่ากันคนที่ยิงประตูตีเสมอนะ ไปครับผมเดี๋ยวรอเก้าก่อนนะ
On the field.
เอาละครับครึ่งหลังเริ่มมาดูว่าทั้งสองทีมจะมีการแก้เกมอะไรที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในสนามได้หรือเปล่านะครับผม ดักไว้ได้ครับผมดีแคไรระวังลูกสุดเข้าไว้นะ มูเซล่าคืนมา มูเซล่านี่ผมหวังว่าจะเป็นตัวแก้เกมแล้วเพราะมันมี super sub แล้วมันพิ้วด้วยส่วนตัวชอบ ซาร่าผมมาที่เดอะบอย ไหลมาที่โอ้โหสวยครับจังหวะนี้โอ้โหได้ให้ดิให้โมซาร่านะผมไม่น่าไปปาดเลย เปดี้ครับผม มาที่เดมเบเล่เดมเบเล่จะซัดลูกนี้โอ้โหเซฟก่อน เอาปัดออกก่อนนะผมเพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวจะโดนซ้ำ แม่อาร์เซนอลได้ลูกเตะมุมนะครับผม เอาละครับ ลูกเตะมุมของอาร์เซนอล คิมิช จะโยนแน่นอนผมว่าเขาน่าจะโยนนั่นไง แล้ว โอ้โหเคลียร์ตีลังกา สุดยอดนะผมแล้วเกมสวนซาร่าไปไวอยู่แล้วซาร่าโอ้โหสวยซาร่าอย่านะโอ้เดมเบเล่มันไวจังวะ ไอเดมเบเล่ มันเป็นกองหลังหรือเปล่าเนี่ย ตกใจหมดเลย ไวเหลือเกิน มูเซล่าผมเข้าทางเลย มาที่เตโอ เตโอ ดึงสุดเส้นแล้วเปิด โอ้โห ยังติดบล็อก ใครได้ครับผม ผมได้เปล่า น่าจะได้นะ เอาละครับ มา เปิดมุมขอเน้นๆหน่อย เข้าหัวไป ซาร่าโหยังยัง ยังยังเสมออยู่ ไม่ได้โขกเลย เดมเบเล่สับ สับเป็นหมูเลย ตอเลสมาที่เอ็มปาเป้ว่ะ เอ็มปาเป้ ประธาน ประธาน โอ้โห มาสวย ประธาน ขี้เลี้ยงกันเราอะ เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน โมแต่โม จะโดนเอา คาเซโร่ครับผม จังหวะนี้ อ้าว โดนดักฮะ บอกเลยคือเป็นเพื่อนกันมานานก็ต้องรู้ทางกันอยู่แล้ว เปดี้ มาที่ไลท์ โอ้โห สวยสวย ขยันว่ะ ซอนไปคนเดียวเลย นายมันแจ๋ว นายมันแจ๋วจริงๆ สุดยอด ไอซอน แล้วมาที่วินิซิอุส ไม่ถึงนะ เทเตเกนสวยสวย เปิดยาวเลย เรารอสวนจังหวะนี้แบบนี้แหละ ซอนมาที่เดอะบอย โห ดีแคนไลมันก็เก่งนะ ดีแคนไลเขาเหนียวมากเลย เอ้า เดลิก เอาชัวร์กัน เอาชัวร์กัน
The attendance
มาที่ โอ้โห ยัง ตอนนี้เหมือนจะโดนกดนะ
fifty.
เดลิก มาที่ซอนเฮงมิน เอ้ย ยังไม่ได้อีกว่ะ คิมินนะผม มาที่เดเบเล่ โอ้โหโอ้ย ระวัง ระวัง เปิดโมงระวัง เฮ้ย อยาเออเฮ้ย โดนเฉย อะไรครับเนี่ย จังหวะนี้ ซาลิบาผมกดเคลียร์แล้ว แต่ว่ามันเคลียร์ไม่ได้ ตอเลสมัน มันเวอร์ ตอเลสคือมันเก่งหม่งอะอย่างที่ทุกคนรู้ อะไรครับเนี่ย เดเบเล่เปิดจังๆ ผมว่าแล้วแม่งต้องโดนทั้ง ในเกมแม่งต้องโดนจังหวะหนึ่ง เพราะว่า
The goal scorer for
ก้าวเนี่ยมันเก่งเปิดโหม่งมาก มันสายเปิดโหม่ง gaming เลย เดี๋ยวต้องเปิดเกมบุกคืนนะผม ดีแคร์ไลท์ผม ยกมา ฟอร์รัน อุจะให้ อืม จะให้เดอะบอย เอาใหม่ เอาใหม่ รีกันใหม่ แล้วได้ลูกหนึ่งจะเอาคืนเหรอ ดีแคร์ไลท์ผมมาที่เดอะบอย อย่าง อย่างแรกเลยผมต้องตีเสมอให้ได้ โอ้โห กาเซโร่มันเล่นดีมากเลยนะ ผมบอกเลย ยอมยอม มันเป็นการ์ด standard นะ แต่ว่าแม่งโคตรขยันอะ ซาลิบาโยนไปก่อน ซาร่าไม่เอาอะไรเลยอะ ซาร่าเรามีดีแต่ speed นะ แต่บิดเคอร์เลอร์ไม่ทำงานเลย วินิซุส โอ้โห ไม่ผ่านหรอก เอเดเบเล่ เปิดเก่งจังเลยนะ มูเซล่าเสียบอลอีกแล้ว กะแท้ลงมาทำเกมไม่ทำอะไรเลยฮะ เอาเฮ้ย เคลียร์ก่อน เคลียร์ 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 เปดี้ได้ซัด อือหือบล็อกทัน บล็อกทัน ตอเลส ตอเลส เอาไง ปล่อยก่อน มาที่คาเซโร่ของผมจะได้ทุ่ม ตอนนี้คือ เขาเรียกอะไรกดโดนกดอย่างเดียวคือโงหัวไม่ขึ้นเลยตอนเนี้ยคือแบบก้าวมันกดผมจัดอะตอนนี้คือแม่งแบบทำอะไรไม่ได้เลย มาดูว่าจะมีลูกปาฏิหาริย์หรือเปล่านะ เอปาเป้ ตอเรสระวังไอ้นี่มันชอบซัดไกลเหมือนกันเคลียร์โอ้โหเคลียร์ไม่ได้อีกเคลียร์อีกโอ้ย อะไรวะ ระวังระวังเดมเบเล่มันเปิดแน่นอนนี่ไง เออดีมันเตะไม่โดนเออ <laughs> เขาน่าจะ fake อะแต่ fake ไม่ติด อ่าแล้วสวนเลยซาร่าไปเองน่าจะไหวแหละซาลิบา ไปโอ้โหโดนเบียดอีกอะซาลิบามันก็แข็งอะ คือทำอะไรก็ไม่ได้ตอนนี้คือต้องลุ้นเนี่ยแบบ ลูกที่มันเน้นจังๆอะ คาเซโร่ผมมาที่เอปาเป้แล้วหลุดเลยประธานเป้ เอปาเป้เปิดแล้วเดลิโคกดีครับผม กองหลังผมยังดีนะที่เคลียร์ไว้ได้แล้วดิแคนไลท์ เอาเข้าทางอีกคิมมิด มาที่เดมเบเล่มันเปิดนะโอเคแล้วมาที่ซอนเลยตอนนี้มันนะมันนะพากไม่หยุดแล้วผมฟอรันโอ้โหยังไม่ได้ผมติดมาที่เดลิก แล้วเปิดมาโอเคดักได้เฮอร์นันเดสรอจังหวะแล้วซอน ซอนเฮงมินเปิดมาแล้วฟอรันเรียบร้อยผมเข้าคอสสุดสวยแล้ว right back at you ไป ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มทำอะไรพี่ไว้พี่กด right back at you ไปนะจ๊ะ สุดยอดครับผมจังหวะนี้ฟอรันตีเสมอให้กับทีมเป็นสองประตูต่อสองแล้วผม ถือว่าต้องชมเฮอร์นันเดสผมเตโอนั่นแหละที่ดึงจังหวะเนี่ย ก่อนที่จะให้ซอนแล้วซอนเข้าตอนแรกคิดว่าเปิดซ้ายผมเออก็เปิดซ้ายนี่หว่ามึนอะไรครับเนี่ย มาตีเสมอเป็นสองประตูต่อสอง เก้าระวังไว้นะไล่มาแล้วนะ นี่ต้องบอกเขาก่อนนะเดี๋ยวเขาไม่รู้ตัว เขาดูคลิปน่าจะดูอยู่อะแต่จบเกมก็ คือคนจบผมอะไก่ก้าวอะรู้แล้วผลจบเกมเป็นไงไอตอนอัดคลิปเนี่ยแต่คนดูไม่รู้ไง คนดูก็คิดว่าไงผมชนะอยู่แล้ว เป็นไงหนาวนักโม คิมมิดมาที่เออโดนดักไม่ได้ ขอลูกแบบเดิมเลยซอน ซอนเตะแล้วมาที่มูเซล่าไอ้หนูไอ้หนูคือเดอะแบกมูเซล่าไอ้ ผมไม่อยากพูด ช่องนี้นี่พูดคำจาสุภาพครับผมมูเซล่า หนูไปเล่นที่บ้านพ่อหนูนะเออเอาง่ายๆผมพูดประมาณนี้พอ ตอเรสมา เปดีโอ้โหดีแคนไลท์สุดยอดครับผมน้องข้าวน้องข้าว ก็ยังเข้าทางน้องข้าวฝั่งตรงข้ามอีกเปรดี้ แฮมทำอะไรเหรอจ๊ะ ซาร่าไป ซาร่าเลี้ยงก่อนดึงก่อนแล้วแตะลูกนี้โอ้โหจาน ไอ้โล้นเป่าไหมเออไอ้โล้นเป่าใบแดงเปล่าโอ้โหไอ้โล้น เป่าให้ใบเหลืองเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างน้อยเราเรียกฟาวเขาได้นะเวลาหลุดเราก็เจาะทางซาลิบาเอามันเป็นแผนนะ โอ้มาครับผมจังหวะนี้ได้ฟรีคิก อย่างก่อนอื่นนะผมผมต้องบอกก่อนเลยนะคลิปนี้นี่คือความยาวค่อนข้างนานนะผมเพราะว่าคลิปนี้มันเป็นการแข่งขันที่นานเนี่ยนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะบอกขอโอ้โหยังซัดลูกนี้ยังนะผม เอ็มบัปเป้สวนมาที่เปดี้อ่ะเดี๋ยวขออธิบายให้จบเลยนะผมคือคลิปนี้เนี่ยอาจจะมีความยาวประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่ผมขออยากให้ทุกคนกดดูให้ครบให้เต็มคลิปเลยนะผมเพราะว่าคลิปนี้สนุกมากและมันมากผมสำหรับเกมนี้ เพราะว่าตอนนี้มันยังเสมออยู่นาที เก้าสิบ และมันมีถึงจน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีแล้วผม เพราะว่ามันต้อง extra time ต่อนะ ขอให้ดูให้จบนะครับผม แล้วก็ขอให้ดูคลิปนี้อย่างสนุกสนานนะผม ไปรับชมกันต่อเลยครับผม เทเตเกนนะผม เปิดมา ช่วงท้ายเกมแล้วครับผม มาดูว่าใครจะได้ประตูชัยหรือเปล่า เดมเบเล่พลิกสวยครับผม ใจเย็นไอ้หนุ่มอย่าเพิ่งเปิด รอเคลียร์อย่างเดียว โอเค เทเตเกนสวยงามครับผม จบ เก้าสิบ นาทีน่าจะต่อเวลาพิเศษนะผม สองสอง เดี๋ยวไปว่ากันต่อในเวลาพิเศษนะผม ฟิว
A few moments later.
เอาละครับผมช่วง Extra Time ครึ่งแรกเริ่มขึ้นนะครับผมแค่ไลฟ์ผมมาที่เตโอเฮอร์นันเดส มาที่ซอนเฮงมิน ซอนมาที่มูเซียร่าผม ครึ่งช่วงเวลา เก้าสิบ นาทีเล่นไม่ค่อยดีครับผมจังหวะนี้เอาไงแหวกมาสวยครับแต่ว่าโดนซ้อนไว้ได้ผม เปรดี้มาที่ดีแคไลซัดลูกนี้หลุดกรอบไปครับผม ถือว่าได้ส่องไกลครับผมเลย มีโอกาสก็ต้องลองหน่อยครับผม กูตัวมาที่วิลเลียมซาลิบาครับผม ซึ่งมีเหลืองติดตัวไว้แล้วครับผม ถ้ามีโอกาสหลุดเดี่ยวก็ถ้าเสียบก็อาจจะมีใบแดงเกิดขึ้นได้ครับผม เปดี้มาที่ซอนเฮงมิน วิเตอร์โอซิเมน สวยผมมาที่กาเซโล กาเซโลเปิดซอนยังยังเคลียร์ไม่ได้ผมต้องระวังดีๆนะก้างมันลูกเปิดมันลูกลูกเปิดมงมันดีครับผม พูดลิ้นพ้อยไปหมดแล้วครับผม คิมมิดสาดมาแล้ว สวยผม อ้าว จับลั่นนะผมมาที่ฟอร์ลันยังไม่ได้ครับผม คิมมิดครับลูกนี้โยนแล้วโอ้โหซาลิบายังยังช่วยทีมไม่ได้ครับผม แล้วจังหวะนี้ต้องเคลียร์ก่อนนะครับผมต้องเคลียร์หลายดอกนะเพราะว่าจะโดนสวนนะอ้าวซอน มาที่ฟอร์ลัน ฟอร์ลันมาซาร่าสวย ซาร่าขอแค่ปั่นบิดเคอร์เลอร์ บิดเคอร์เลอร์ เรียบร้อยผม go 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 สามสองครับผมแซงครับแซงบอกเลยเก้ามาแล้วครับผมนี่ของจริงซาร่าบิดเคอร์เลอร์ ฝากถึงเก้าแล้วผมอยากอยากโดนซาร่ามานานแล้วก็จัดให้ครับผม บิดเคอร์เลอร์แหมถ้าลูกนี้ยิงไม่เข้านะได้จุดโทษนะซาลิบาโดนแดงไงเสียบจังๆเลยอ่ะคือยอมเสียเลยอ่ะเอาแล้วผมสามสองนำแล้วเฮ้ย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 ใจเย็นดิเพิ่งยิงเองซอนเอ้ยเอ้ยโอ้โดนเฉยเลยโอซิเมนปฏิโท ลูกเขี่ยผมระวังลืมอะลูกสูตร อย่างน้อยเขาได้จากลูกสูตร แต่ผมเนี่ย อุตส่าห์ได้จากความพยายาม เฮ้อยิงแป๊บเดียวโดนอีกแล้วผม เอาใหม่ครับ เอาใหม่ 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 พยายามจะยิงใหม่ แล้วก็ระวังลูกสูตรนะผม มูเซล่า ดีแคนไลท์ โอ้โห ไม่ผ่านนะ เดอริก มาที่ซอน ซอนเฮงมิน มาที่บุกโยซาก้าผม ซาก้าก็ไม่ผ่านนะผม เตโอ โอ้โห เหมือนพอยิงได้กำลังใจเริ่มมาแล้วผม ซาก้า คิมมิด ซาร์ด โอ้โห ต้องเคลียร์ ระวังเปิดหม่งนะ อย่างที่บอก เกมนี้เปิดหม่งนี่ ท่านรวมในชีวิตจริงนะ คงเปิดเป็นร้อยทีอ่ะ แต่ในเกมได้ประมาณสิบที เกือบสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยประมาณเนี้ย อร่อยเลย สิบเอ็ดสิบสอง พิซซ่า แม่ มุกอะไรเนี่ย คิมิด สาดมา โอ้โห เดลิกยังยังกองหลังถือว่ายังโอเคครับผม ป้องกันลูกตั้งเตะได้ อ้าว มีการยืนนิ่งฮะ แต่ผมขอเล่นต่อเลย น่าจะมีการดึงนะเมื่อกี้ ซาร่าไป ซาร่า โห เดลิกเคลียร์ออกไป ช่วงท้ายแล้วทดเวลาบาดเจ็บ เอาโกขึ้นมา เอาโกขึ้นมา ปรับสองขีดเลย โกมันขึ้นไปวะ เปลี่ยนเปลี่ยน หาเท้าซ้ายก่อน ซาร่าไม่ดี เอาเตโอแล้วกัน ไปเตโอ โกขึ้นมา โกขึ้นมา อ้าว ไหนโก อ้าว ไม่ขึ้นในแมป เปิด เปิดเลย ฟอร์ลัน ซัด ลูกนี้ โอ้โห ไปดาวอังคารเลย เกือบอะเกือบ ไม่เกือบเลยอะ มาครับผม กูตัวจะสาดขึ้นไปแล้วก็จะหมดเวลาที่ครึ่งแรกของ extra time ผม น่าจะหมดมั้ง เอ้ย กรรมการ เกินแล้วนะ เฮ้ย โอซิเมน เอ็มบัปเป้ ระวังระวัง ไอไอโรสมันไม่เป่า อ่า เป่าดิ เป่า เออ เฮ้ย โรสลืมหน้าที่ตลอดนะฮะ ต้องบ่น ต้องบ่น ต้องให้บ่น ไอ้โรสเนี่ย ไอ้กรรมการเป๊ะเนี่ย เจริญจริงๆ แต่ตอนนี้มูเซล่าเนี่ยหมดหลอดแล้ว ก็อยากจะเปลี่ยนนะ แต่เมสซี่โอเดการ์เนี่ยมันช้า เจ้านี้มามาก็จ่ายบอลไม่ดีอีก เครียดเลยตอนนี้ แล้วมูเซล่าก็ไม่ได้เล่นดีนะเกมนี้ ผมว่าผมต้องเปลี่ยนแล้ว เอาเจซุสลงมาแทนเดียโก้ฟอร์ลัน สร้างความเปลี่ยนแปลงในสนาม อย่างน้อยไม่ลองก็ไม่รู้ครับผม ไปครับผม
Substitution on the field.
ครึ่งนี้ต้องได้ลูกเดียวขอแค่จบ
Diego
ลูกเดียวคือจบ แล้วรับเลยครับผม
Field is
มา ลูกสูตรระวังนะ
eighteen,
อ่า
Gabriel
โอเค สุดยอด รู้แล้ว รู้ทันแล้ว ซาร่าไป ซาร่า สาดมา โอ้โห ยัง คาเซโล มาที่ดีแคนไลท์ ซาก้า โอ้ สวยครับ จิ้มไปก่อน ให้ผู้เล่นเขาเหลือน้อยอะ อ้าว ยังคืนไม่ได้ครับ โอซิเมน ซาก้า ปิดไว้ เฮ้ย เข้าเฉย อะไรวะเนี่ย ลุมไม่ไหวอะปิดแล้ว คือปิดแล้วเมื่อกี้แต่มันยิงเข้าได้ไง งง โอ้แล้วโดนโกซาโร่เลย อ่ะ ดูภาพช้าดิ มันโดนได้ยังไง นี่ เข้ามาปิดด้านหลังเดลิกวิ่งมาแล้ว ซาก้ายิงทะลุเฉย เกมดีมีคุณภาพ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมลูกที่ผ่านมันไป พยายามอย่างน้อยก็คือตอนนี้ขอตีเสมอก่อนนะผม อย่าไปเร่งมาก ยังมีเวลาเหลืออยู่นิดนึง ถ้าเร่งมากเดี๋ยวมันจะดันหลังหนุนนะ ผมพยายามไม่ไม่ปรับสองขีดนะ เพราะว่าก้าวมันมันสวนแน่ มันแน่โยนทีหลุดอ่ะ ผมกลัวว่ามันจะแบบโดนอ่ะ มันตามลูกเดียวมันยังไม่เสียหายครับผม เดอะบอย ดีแคไลท์โอเค ซาร่าโอ้โห เอ้า ไม่ได้ฟาวเหรอ คือผมจับแล้วไปจิ้มเขาเหรอ โอ้ อะไรวะ เอ้า เล่นไวอีก เอ็มบัปเป้ ระวังระวัง มันเปิด เออ เคลียร์ก่อน เออ โอเค ซอนเก็บหน่อยดิ ดีแคไลท์ไป สวย คืน โอเค ชิง one two โอ้โห ยังไม่ one two three เลย สุดที่ two แล้ว เอ็มบัปเป้ มา ซอนเอ้ย ระวังระวัง เคลียร์ก่อนเคลียร์ เอ้ย ใจเย็นดิ ขอขอยิงหน่อยเธอเก้า พีซไป ซอน เดอะบอย โอ้โห ยังติดอีก ซาก้า ช่วงท้ายแล้ว ผมว่าต้องมีการปรับสองขีดแล้วโอเค ล้ำหน้า สวยสวยสวยสามทีน่าจะต้องปรับสองขีดแล้ว ผมว่า เอาครับ เป็นเดลิก ยังไม่เปิดสองขีดดีกว่า ผมว่าเรายังพอเซฟได้อยู่นะ น่าจะไล่ได้อยู่ เอาไว้มูเซล่า เฮ้ย มูเซล่าไม่ผ่านเลยว่ะเกมนี้ อะไรวะเนี่ย โอซิเมน ใจเย็น เปิด เอ้ยโห เรียบร้อย ยังไม่ทันเปิดสองขีดเลยทุกคน โดนแล้ว ฝังเรียบร้อย มิด ฝังกบเลย ยังไม่ทันไล่เลย กูโดนแล้ว ไป สองขีดไม่ติดอีก ไม่มีอะไรเสียหายทุกคน ต้องเปิดแล้ว อย่างน้อยไล่มาสี่ห้าก่อน
There will be one minute added time.
เอ็มบัปเป้ มา โอ้โห แล้วทดหนึ่ง โอ้ล้ำหน้า เปิดไปคงหมดเวลาแล้วทุกคน เฮ้อ คลิปนี้ ไอ้มูเซล่าเสียบอลลูกนั้น ทุกคน แม่งแบบโดนเลย เกมนี้ผมผิดหวังกับมูเซล่ามากเลย มันเล่นแบบ ไม่ไม่โอเคเลย ออกบอลก็ไม่ดีอะไรก็ แย่ไปหมดเลย หมดแล้วหมดจบไปจบเกมครับผม เป็นผมนะ แพ้ แพ้เก้า แพ้ช่อง Bannasorn Ch สามประตูต่อห้า ก็ ก็ต้องยอมรับผมเพราะว่าแพ้ก็คือแพ้ ต้องชมเขาด้วยนะ นี่อ่ะมูเซล่าได้ สี่
Glad to inform you that today's match day program
มูเซ ล่า มึงเล่นอะไรไม่ดีเลย
is located by the
เฮ้อ ก็เนี่ยครับผม ช่วงท้ายเกมก็ต้องมีบทนักเตะหน่อย เดี๋ยวต้องเข้ามาเคลียร์กันหน่อยครับผม รอเล่นนะผมรอเล่น ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม ใครที่ยังไม่เข้ามาดูก็ เอ้ย ต้องดูแล้วสิ ใครที่ดูแล้วยังไม่กด sub ก็ติดตามด้วยนะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ครับขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง PNZ GAMEMER และช่อง Bannasorn Ch กันด้วยนะครับ
Мой мармеладный, я не права. Попробуй, муа, муа, попробуй джага, джага, попробуй.